ดิ้นรนก็ว่ากันไป
ครับ
แต่ช่วงไหนที่พอผ่อนคลายมันต้องผ่อนละ
เสียงนกก็เพราะดีนะ
ครับ
ครับในสัปดาห์นี้ผมได้ดูคลิป YouTube ของช่องช่องหนึ่งนะครับ Top and Show นะครับ เขาได้พูดถึงเรื่องของการอาบป่าไว้ ซึ่งการอาบป่านี่ทำให้ร่างกายสร้างเซลล์ชนิดหนึ่ง เรียกว่า NK เซลล์นะครับ ซึ่งช่วยในการต่อสู้กับมะเร็งนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเขาอธิบายนะครับ
ครับพอนักวิทยาศาสตร์เนี่ยหาข้อมูลศึกษาไปเรื่อยเขาก็เริ่มเจอว่าจริงๆแล้วเคล็ดลับของป่าเนี่ยคือป่าหรือว่าต้นไม้ยืนต้นเนี่ยครับมันจะปล่อยสารเคมีตัวหนึ่งเป็นสารที่สามารถจะเป็นเหมือนไอระเหยนะครับ มันเรียกว่าไฟทอนไซด์เป็นคำรวมๆแล้วกันไฟทอนไซด์คือสารระเหยที่ต้นไม้ใหญ่เนี่ยปล่อยออกมา มันคือกลิ่นป่าหรือว่ากลิ่นต้นไม้เนี่ยเคยเป็นไหมเวลาเราไปเที่ยวพื้นที่เขียวๆต้นไม้เยอะเนี่ยมันจะได้กลิ่นของต้นไม้กลิ่นเขียวใบหญ้าอะไรเนี้ยมันคือกลิ่นนั้นเองนะครับที่เป็น secret ที่ช่วย boost NK activity ได้นะครับปกติแล้วต้นไม้เนี่ยครับมันผลิตสารเหล่านี้อยู่แล้วนะครับมันมีประโยชน์กับต้นไม้คือมันใช้ในการป้องกันไม่ให้พวกแมลงเนี่ยมากัดกินตัวต้นไม้ตัว bark ตัวเนื้อแก่นไม้ของมันเนี่ยนะครับเท่านั้นยังไม่พอไอ้เจ้าสารตัวนี้มันยังช่วยป้องกันต้นไม้จากพวกแบคทีเรียแล้วก็ไวรัสคิดง่ายๆมันคือระบบภูมิคุ้มกันของต้นไม้นั่นแหละแล้วปรากฏว่าถ้าเกิดว่ามนุษย์เราเนี่ยครับไปสูดเอาไอ้เจ้าไฟทอนไซด์หรือว่าไอ้เจ้าระบบภูมิคุ้มกันของต้นไม้เข้ามามันสามารถช่วย boost NK activity ได้ด้วยนะครับอย่างที่บอกไปนอกจากจะ boost เรื่องของ NK activity แล้วเนี่ยมันยังช่วยในเรื่องของความเครียดด้วยมันลดระดับคอร์ติซอลฮอร์โมนฮอร์โมนแห่งความเครียดแล้วทำให้คนเรารู้สึกผ่อนคลายรู้สึก relax แน่นอนการพาตัวเองเข้าไปสู่ธรรมชาติเวลาที่เราเครียดเนี่ยมัน work อยู่แล้วแต่ทีนี้เป็นข้อมูลใหม่นะครับการพาตัวเองไปเที่ยวป่าอาจจะมีผลดีกว่าการพาตัวเองไปเที่ยวทะเลในอีกคนละ sense เพราะว่าถ้าเกิดคุณไปป่าเนี่ยคุณจะได้สารพวกไฟทอนไซด์แล้วก็ช่วย boost immune system ด้วยถามว่าจากงานวิจัยเหล่านี้นะครับเราจะมาประยุกต์ใช้กับพวกเราได้ยังไงได้บ้างนะครับในฐานะที่บางคนเป็นคนเมืองเนาะก็อยากจะแนะนำว่าพาตัวเองไป day trip ครับเรื่อยๆเดือนละครั้งถ้าเกิดจากงานวิจัยเนาะมันสามารถจะ boost ได้ประมาณเดือนหนึ่งงั้นทุกๆเดือนหาโอกาสพาตัวเองไปเที่ยวป่าคุณไม่จำเป็นต้องไปเดินป่า hiking ทำกิจกรรม adventure อะไรเลยนะครับคุณสามารถจะไปนั่งชิลๆเฉยๆนอนอ่านหนังสือปิกนิกแต่อย่างน้อยใช้เวลาอยู่ในป่าหรือท่ามกลางต้นไม้เยอะสัก2ชั่วโมงอยู่สั้นเกินไปอาจจะยังไม่ค่อยได้อะไรพาตัวเองไปอยู่นานๆหน่อยนะครับ
ครับก็เป็นประโยชน์จากการที่เอาตัวเองเข้าไปอยู่ในป่านะครับ นอกจากได้สารไฟทอนไซด์แล้วเนี่ยยังช่วยลดความเครียดวิตกกังวลโรคซึมเศร้า แล้วก็อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ อากาศก็ไม่ร้อนไม่ต้องอยู่ภายในห้อง air condition นะครับ โชคดีนะฮะที่ บ้านผมพ่อแม่ยกที่ให้แปลงหนึ่ง ผมก็เลือกแปลงที่อยู่ ด้านท้ายสุดเลยคือไกลจากถนนที่สุดเพราะว่า ไม่อยากจะได้ยินเสียงรถแล้วผมก็มาสร้างป่านะ จุดที่ผมนั่งอยู่เนี่ยจริงๆแล้วสมัยเป็นเด็กเนี่ยแม่เคยใช้เป็นแปลงผักนะ แต่ปัจจุบันนี้ก็ ต้นไม้ขึ้นเต็มไปหมดแล้ว พยายามปลูกไม้ผลด้วยนะครับ ทุเรียนก็พยายามปลูก ปีนี้จะปลูก อีกสัก3ต้น ก็ เหตุที่ปลูกเพิ่มอีก3ต้นเพราะว่าต้นที่ปลูกไว้เมื่อ2 ปีที่แล้วรู้สึกว่า ให้ ผลออกมาดีนะครับก็เลยอยากจะปลูกอีก3ต้น